วันนี้นายพรานเฮาสิมาเอาผึ้งเด้อ ผึ้งบ้านยาย ยายบอกให้มาเอาผึ้ง ผึ้งฮังบักใหญ่ยายลาวว่า แต่บ่ทันได้เห็นฮังเลยเด้ กำลังเห็นนำก้นลาวไป เห็นบ่ ฮังบักใหญ่เลย เห็นบ่ดำๆ อ่ะ แต่กล้องไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้นะ เดี๋ยวสิเดกล้องเข้าไป เห็นบ่ โอ้ เบิ่ง ต่ำๆ เองนะ เห็นบ่ มันได้ยินเสียงมันยิบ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  คือเขาถอยออกก่อน ไหนนายพรานของเราจัดการ เข้าไปนะ ดูแม่มันบินเต็มเลย โอ้ มันอยู่ในต้นมะม่วงนะ รังเบ้อเริ่มเลย โอ้ ควัน โอ้ ควัน ว้าย เดี๋ยวตากล้องนั่งอยู่ตรงควันนะ ทุกคน แม่ผึ้งบินเต็มเลยนะ โอ้ นายพรานของเราปัดแล้ว ปัดแล้ว โอ้ เราต้องอยู่ใกล้ๆ ควันนะ ดูฝั่งนี้ กระดุกกระดิกไม่ได้นะ โอ้ ฟังเสียงแม่มัน เราไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้นะ ตากล้องก็อยากเข้าไปถ่ายใกล้ๆ ให้นะ แต่ตากล้องบ่เสี่ยงหรอกนะ แค่นี้ตากล้องก็เสี่ยงตายพอแล้ว หมามันร้อง มันจะเข้ามา ทุกคน ตากล้องถอยทัพมาก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ต่ำแล้วมันออกมาเยอะนะ นายพรานของเราเอาออกมาแล้ว เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ ดังห่างแล้วว่าซั่น เดี๋ยวแต่หัวน้ำ นายพรานของเราออกมาแล้วอะ <laughs> พี่บอยนั่งทำอะไร <laughs> เสร็จสิ้นภารกิจ เดี๋ยวนายพรานเราเอาหัวน้ำมาให้ดูนะ มาแล้ว เจ้าของสวน เจ้าของรังผึ้งให้กล้วยเราไปกินด้วยนะคะ นี่ เจ้าของใจดีมาก เขาให้เครือเดียว ทำไมเอามาสองเครือแล้วคะคุณพี่ นะ โอ้ นี่หัวน้ำนะคะ โอ้ ของแท้ สิ้นภารกิจครับ หลังจากที่เอาผึ้งหลวงได้น้ำกระแตงหนึ่งนะ ไปแล้ว นายพรานของเรากลับบ้านกัน เสร็จสิ้นภารกิจของเรา นี่น้ำผึ้งของแท้เลย เอามาสดๆ ว่าหันนี่ โป๊ด เดือน 5 เดือน 5 น้ำผึ้งเดือน 5 จ้า